จะล่วงลงไปด้วยนะ
อ่าโอเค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 
Zusammen?
ซื้อซ้ำให้ไหมป้าป้าโอเค
ตัวใหญ่มากเลยปลา
โอเคป้าป้าจ่ายตังค์
ปลาช่อนอเมซอนฮะ อืม อุ้ย
Ja ja ja
ให้ไปเลย
มันกระโดดเหรอ
ให้ไปเลย
มันดีดขึ้นไปเมื่อกี้มันกัด
Moment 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 เออเออ เอาจริงเหรอลูก
มาร์คต้องจับไว้นะ
มาร์ค
มาร์คต้องจับไว้
ต้องไปหยิบเบ็ด
ค่ะดึงไม้มาเลยค่ะลูกค้า
ให้มันมันคนดึงขึ้นมา <laughs> ต้องให้มันไปเลย ปล่อยให้มันไปเลย
ค่ะ
มันล่อล่อ จะนึกว่าตกปลา
เราอ่ะต้องปล่อยให้มันกิน
แต่ปล่อยให้มันกินไปเลย ดึงยิ่งดึงยิ่งอย่างเงี้ยแล้วล่อมันเหรอ ตัวใหญ่มาก
โอเคป๊าป๊าทำ
ครับอยู่สวนนงนุชพัทยานะครับนี่ตอนนี้ปลาช่อนอเมซอน โอเคขอบคุณทุกคนที่มาดูครับ แล้วเราขึ้นรถไป
เป็นคาอะไรหางตรง
หุบเขาไดโนเสาร์ต่อ นี่รูปปั้นไอ้ ปลาช่อนอเมซอน ตรงนี้เป็นโรงแรมเขานะ เราขึ้นรถตรงนี้ ตรงนี้เป็นสวนกระถางและสวนกล้วยไม้ เดี๋ยวจะถ่ายเป็นช่วงนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาดูครับ